สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ
ครับพี่ชื่อพี่ทิวนะครับ
พี่ชื่อแอมค่ะ
โยศนะครับ
เรามาจากคณะอะไรกันคะ
คณะหมูกรอบครับ อ่ะ อ่ะ อ๋อไม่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 ใช่นะครับ เรามาจากคณะนิติศาสตร์
นิติศา สตร์ใช่แล้วนะครับพี่ทิวพี่แอมครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
เอาเรามาทำอะไรล่ะพี่โอ๊ต
อุ้ยวันนี้นะครับเรามาถามตอบนะครับหรือว่าไกด์คณะนิติศาสตร์ของเรานั่นเองครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันที่คำถามเกี่ยวกับคณะนิติศาสตร์นะครับเรามารู้จักพวกพี่ๆกันก่อนนะว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะเรียนรามคำแหงเริ่มจากพี่ทิวเลยครับ
ใช่ครับ อ่านะครับผมสำหรับพี่นะครับว่าถามว่าทำไมถึงมาเรียนนิติศาสตร์ที่มรามคำแหงก็คือพี่เนี่ยเป็นคนที่แบบชอบเกี่ยวกับกฎหมายนะครับผมก็
ว้าว
เรียนนิติศาสตร์นิติศาสตร์ก็เกี่ยวกับกฎหมายแล้วน้องน้องๆคงจะรู้ดี พี่ก็มาเรียนนิติศาสตร์เพราะว่าชอบเกี่ยวกับกฎหมายอะไรประมาณนี้ชอบเกี่ยวกับผู้พิพากษาอัยการอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับการตัดสินคดีความต่างๆครับผม
อืม อาชีพที่มั่นคงแน่ๆครับต่อไป
ใช่ครับ
ค่ะ
เชิญพี่แอมเลยครับผม
ค่ะที่พี่เลือกมาเรียนรามอะคะก็คือมีหลายภาคมากเลยเพื่อนที่มาเรียนก็คือพี่มีเพื่อนอยู่ภาคใต้ภาคอีสานต่างๆพี่ได้รู้จักทุกภาคเลยแล้วพี่ก็ได้ภาษาของภาคนั้นด้วยแล้วก็คือพี่ที่เลือกมาเรียนนิติพี่อยากจะเอาความรู้ที่พี่เรียนได้เนี่ยไปช่วยคนที่ไม่มีความรู้ค่ะ
ว้าว สำหรับพี่นะครับพี่โอ๊ตนะครับทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนรามใช่ไหมครับรามก็คือเป็นความฝันตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ชื่นชอบกฎหมายใช่ไหมครับในการดำเนินชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับแล้วก็พี่ก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะเลือกรามคำแหงนะครับเพราะว่ารามคำแหงเนี่ยการเรียนการสอนก็แน่นไม่แพ้ธรรมศาสตร์เลยนะครับพี่ทิวพี่แอม
ใช่แล้วครับพี่พี่ว่านะครับน้องๆเนี่ยคงจะชอบกฎหมายแน่นอนเพราะว่ากฎวิชากฎหมายเนี่ยเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับทุกสาขาอาชีพเลยครับเพราะแตกแขนงออกไปเยอะมากเกี่ยวกับกฎหมายทั้งนั้นเลยครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมีอิทธิพลนะครับเกี่ยวกับทุกอาชีพใช่ไหมครับพี่โอ๊ต
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับมีอิทธิพลเกี่ยวกับทุกอาชีพเลยแล้วน้องหลายคนนะครับถามว่าว่าเรียนกฎหมายอ่ะเครียดไหมพี่เครียดไหมพี่นะครับพวกพี่ก็ไม่เครียดนะครับปกติทุกวันนี้ก็ยิ้มคนเดียวได้นะ <laughs> ใช่นะครับน้องๆคนไหนที่อยู่ดูนะครับก็ขอหัวใจแล้วก็กดไลค์หน่อยนะครับผมกดไลค์เข้ามานะครับ
แต่ว่าผมว่าน้องๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า
ใช่นะครับ
อยากเรียนนิติศาสตร์ที่มอรามคำแหงก็สามารถมาทำความรู้จักกับพวกพี่ได้ใช่แล้ว
ว้าวสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่าชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับแล้วก็อยู่จังหวัดไหนนะครับแล้วก็น้องๆอยากมาเรียนคณะนิติศาสตร์ไหม
ใช่แล้วคอมเมนต์เข้ามาได้เผื่อพวกพี่เนี่ยเข้าไปดูแล้วก็ ทำความรู้จักกับน้องๆได้ว่าพวกพี่แนะนำอะไรได้อะไรประมาณนี้ครับ
ใช่แล้วนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเริ่มคำถามนะครับที่เป็นคำถามยอดฮิต
ใช่แล้ว
เป็นคำถามติดดาวของคณะนิติศาสตร์รามคำแหงนะครับเรามาถามไทยนะครับรุ่นพี่ก่อนนะครับก็คือพี่ทิวกับพี่แอมนั่นเองว่าเฮ้ยอาชีพที่จบไปเนี่ยอยากประกอบอาชีพอะไรในคณะนี้ครับผมก่อนอื่นก็เริ่มที่พี่ทิวเลยครับ
อ่าสำหรับพี่นะครับอยากคำถามที่ว่าพี่โอ๊ตถามมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าถามว่าจบไปแล้วเนี่ยอยากทำอาชีพอะไรครับส่วนตัวพี่ก็เรียนนิติศาสตร์ก็จบไปแล้วเนี่ยพี่อยากเป็นเอ่อผู้พิพากษานะครับเพื่อทำงานเกี่ยวกับในศาลอะไรประมาณนี้พี่ชอบมากแบบไปนั่งบนบัลลังก์อะเท่ๆใช่ไหมเท่ใช่ไหมพี่เห็นว่าแบบไปนั่งเท่ๆ
เท่มากเลยค่ะ
ไปขิงเขาแบบเฮ้ยไม่ขิงด้วย <laughs> เราไปนั่งแบบตัดสินความยุติธรรมของน้องๆอ่าอะไรประมาณนี้ครับพี่เอ็ดทวน ลำดับไปก็ รู้จักพี่แอมได้เลยครับว่าพี่แอมชอบเกี่ยวกับอะไรครับผม
ค่ะพี่ก็คือที่จบแล้วที่พี่จะไปเป็นต่อก็คือเป็นตำรวจซึ่งก่อนที่จะเรียนปริญญาตรีอะคือมันได้แค่นายสิบแล้วตอนเนี้ยนายสิบไม่รับพี่ก็เลยมาเรียนอันนี้แล้วไปต่อเป็นนายร้อยอ่าแล้วพี่โอ๊ตล่ะคะ
อ๋อสำหรับพี่นะครับอาชีพในฝันของพี่ก็คืออยากจะเป็นทนายอาสานะครับพี่คิดเพราะว่าเรารู้สึกว่างานเนี้ยเราแบบเฮ้ยเห็นคุณค่ามันตั้งมันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเราแบบเราอยากจะเป็นมากเลยนะครับเพราะว่าเฮ้ยเราได้ไปช่วยหนึ่งก็คือคนที่แบบว่าไม่มีค่าจ้างใช่ไหมในการจ้างทนายเวลาแบบเกิดคดีความเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะทำงานในส่วนนี้มากๆเลยอืม
ว้าว
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาสู่คำถามยอดฮิตของเรานะครับ ว่าเฮ้ยคณะนิติศาสตร์ต้องมีเทคนิคการเตรียมตัวอย่างไร มันต้องทำอะไรบ้างก่อนที่จะเริ่มเข้าศึกษาหรือว่าเข้าเรียนนะแล้วก็เป็นคำถามยอดฮิตที่น้องๆอ่ะนิติศาสตร์แต่ละคนหรือว่าแต่ละปีอ่ะที่เข้ามาต้องถามกันมาแบบเป็นคำถามที่แบบซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ
ใช่
ค่ะซึ่งพี่ได้คัดคำถามยอดฮิตมาแล้วนะคะ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับ
คำถามแรกก็คือรามมีกี่หน่วยกิตคะพี่โอ๊ต
อืมถ้าถามเรื่องว่ารามมีกี่หน่วยกิตนะครับรามแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลักสูตรใช่ไหมครับแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันก็คือปีพี่เนี่ยมันจะมีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหน่วยกิตนะครับพี่ทิวพี่แอมแต่ว่าปีน้องๆเข้ามาเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหลักสูตรใหม่ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยกิตนะครับผมก็จะมีการลด
ใช่
แล้วก็การเพิ่มหน่วยกิตแต่ละวิชาลงบ้างนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มวิชาใหม่เข้ามาด้วยนะครับแต่น้องๆไม่ต้องกลัวยากนะครับมันจะมีวิชาที่ยากแล้วก็ง่ายต่างๆกันไปตามความถนัดของน้องๆนั่นเองนะครับ
ค่ะแล้วต่อไปคำถามที่สองนะคะพี่ก็คัดมาอีกแล้วค่ะคือ เรียนคณะนี้ใช่ไหมน้องๆอยากรู้สิว่าจบไปทำอาชีพอะไรได้บ้าง
ว้าว
ใช่พี่ทิวจบไปทำอาชีพอะไรได้บ้างคะ
อ่านะครับน้องๆนะครับสำหรับคำถามที่ว่า เรียนนิติศาสตร์เนี่ยจบไปแล้วทำอาชีพอะไรได้บ้างคลิปแรกนะครับเป็นตำรวจก็ได้นะครับเป็นนิติกรก็ได้เป็นอัยการผู้พิพากษาทนายความเนี่ยหรือว่าเราจบไปแล้วเนี่ยเราสามารถเป็นครูในมหาวิทยาลัยได้นะครับน้องๆเป็นครูแบบสอนเกี่ยวกับวิชากฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับผมใช่ประมาณนี้นะครับ
อืม
ค่ะแล้วมา
เรามาฟังต่อไปกันเลย
คำถามที่สามค่ะก็คือเนี่ยสงสัยกันใช่ไหมว่ามีงานกลุ่มมีอะไรไหมอ่าวันนี้อ่าพี่โอ๊ตมาตอบคำถามนี้กันค่ะ
ใช่
สำหรับน้องๆคนไหนที่สงสัยนะครับว่ารามคำแหงคณะนิติศาสตร์ของเราเนี่ยมีงานกลุ่มไหมต้อง เข้าเรียนหรือว่าทำงานกลุ่มหรือเปล่าคำตอบก็คือพี่จูแอมคำตอบก็คือไม่มีนะครับ สำหรับคณะเราก็คือเปิดประมวลอ่านหนังสือเข้าห้องเรียนแล้วก็สอบอย่างเดียวนะครับแล้วก็การสอบวัดผลประมวลผลก็คือคะแนนสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีคะแนนช่วยเหลือไม่มีคะแนนเก็บไม่มีคะแนนเข้าเรียนไม่มีคะแนนส่งงานไม่มี คะแนน งานกลุ่มนั่นเองนะครับผมเรามาฟังคำถามต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับพี่ผมขอ ขอถามอะไรอย่างนะครับก็คือว่าเนี่ยถ้าเราแบบไม่มีงานกลุ่มใช่ไหมครับพี่แล้วเราเข้าเรียนอะไรอย่างเดียวแล้วเราจะมีเพื่อนได้ยังไงเหรอครับ
เชิญครับ
อา
อ๋อ อันนี้ไม่เป็นปัญหาเลยครับผม
ใช่ค่ะ
ก็คือ พี่แอมครับ
น้องๆสามารถมาอยู่กับพวกพี่ได้ PALUNGJAI
พวกพี่ก็สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียนอะไรต่างๆเนาะแล้วก็
แล้วก็การติวด้วยค่ะ
ใช่ครับพวกน้องก็สามารถมาอยู่พี่ให้ขอคำปรึกษาจากพวกพี่ได้พวกพี่ก็จะตอบน้องทุกคนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วนะครับการเรียนที่รามคำแหงนะครับหลายๆคนก็จะมองว่าเป็นมหาวิทยาลัยปิดใช่ไหมครับก็คือเป็นตลาดวิชานั่นเองก็คือต่างคนต่างมาเรียนแล้วก็กลับบ้านไปแล้วก็ไม่รู้จักหรือว่าสนิทสนมกันนอกจากจะเป็นในคณะที่แบบว่าเปิดก็คือแบบเป็นคณะที่แบบว่ามีงานกลุ่มทำอะไรร่วมกันแต่ว่าคณะนิติเรานะครับก็คือเรียนจบแล้วก็คือสามารถกลับไปได้เลยถามว่าเรียนคนเดียวสามารถจบได้ไหมพี่ทิว
อ่านะครับสำหรับคำถามที่ผมถามว่าเรียนคนเดียวจบได้ไหมก็คือจบได้นะครับอ้าวแล้วพี่โอ๊ตว่ายังไงบ้างครับ
ใช่แล้วนะครับคำตอบเดียวกันเลยครับก็คือจบได้นั่นเองแต่ว่าถ้าเราเรียนคนเดียวแล้วจบคนเดียวเนี่ยเราก็จะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆใช่ไหมครับพูดง่ายก็คือเราจะไปคนเดียวเนี่ยเราจะไปได้ไวใช่ไหมครับพี่ทิวพี่แอมแต่ว่าถ้าเราไปด้วยกันน่ะเราจะไปได้ไกลนั่นเองนะครับผมวู
ใช่ ใช่แล้วครับแต่พี่ก็ไม่พี่ก็เอาจริงนะพี่ก็ไม่อยากแนะนำให้น้องอยู่คนเดียวหรือว่าเรียนคนเดียวเพราะว่าเวลาเราทำอาชีพเกี่ยวกับกฎหมายเราต้องฝึกการพูดนะครับฝึกการเข้าสังคมอะไรประมาณนี้ครับถ้าเราอยู่คนเดียวเรียนคนเดียวเราก็จะไม่ได้พูดเลยแค่อ่านหนังสือเล่นอยู่คนเดียวประมาณเนี้ยถ้าเราแบบอยู่กับเพื่อนๆแบบอยู่กันในกลุ่มเนี่ยเราได้ฝึกพูดฝึกอะไรกันเนี่ยใช้แบบเอ่อ
้ ใช่
skill ต่างๆในการพูดที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
น้องๆที่สงสัยว่าปีหนึ่งเนี่ยเจอกับวิชาอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้พวกพี่จะมาไขข้อสงสัยให้กับน้องๆนะคะ
ว้าว
ปีหนึ่งมีอะไรบ้างคะ ที่ต้องเจอวิชาในกฎหมาย
อ๋อสำหรับปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งน้องๆคณะนิติศาสตร์นะครับสิ่งที่ต้องเจอหลักๆเลยนะครับพี่ทิวแบมก็คือกฎหมายนะครับหรือว่าเป็นกฎหมายพื้นฐานนั่นเองที่น้องๆปีหนึ่งควรจะลงเรียนนะครับก็คือวิชากฎหมายเอกชนแล้วก็กฎหมายมหาชนนั่นเอง
เดี๋ยวนะครับพี่โอ๊ตผมอยากผมอ่าอยากรู้ว่าเออกฎหมายมหาชนเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรเหรอครับ
อืม อ๋อกฎหมายมหาชนนะครับเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองนั่นเองครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบการเมืองการปกครองวิชานี้ก็จะเฮ้ยเรียนไปได้ราบรื่นหน่อยนะครับส่วน
แล้วเอกชนล่ะคะ
อ้าวแล้ว
อ๋อเอกชนนะครับ <laughs> เอกชนเกี่ยวกับบุคคลนะครับอย่างเช่นพี่น้องๆที่อยู่ทางไลน์เองแล้วก็พี่ทิวพี่แอมนี่เองนะครับการละเมิดเกี่ยวกับสิทธิการแบบว่าทำร้ายร่างกายส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้ครับผม
ใช่ เอ้าพี่โอ๊ตแล้วที่พี่ที่พี่บอกไปเกี่ยวสองวิชาเมื่อกี้ที่พี่บอกเกี่ยวกับมหาชนเกี่ยวกับนี้นะเอกชนเกี่ยวกับนี้เอาแล้วมันยากหรือเปล่าพี่
สำหรับพี่นะส่วนตัวนะครับก็คือไม่ยากนะครับแต่ว่าสำหรับคนอื่นน่ะอาจจะแบบยากง่ายตามความถนัดของเขาแต่ว่าน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าจะมีการจัดติวใช่ไหมครับพี่ทิวพี่แอมทุกๆปีอืม
ใช่ของพวก พี่ๆ PALUNGJAI เนาะส่วนถามว่ายากไหมเราสำหรับพี่ที่พี่ถามพี่โอ๊ตไปเมื่อกี้พี่ก็ถามไปงั้นแหละจริงๆก็ไม่ได้ยากเนาะสำหรับพี่ก็ได้เอนะ
ค่ะ แล้วมากับคำถามต่อไปนะคะ คือแล้วถ้าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยล่ะพี่ทิว
เออถ้าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเหรอ
ใช่
ก็คือคำตอบคือได้นะครับแต่ว่าน้องๆคนที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยน้องต้องจัดแบ่งเวลาให้เหมาะสมในการเรียนแล้วก็ในการทำงานของน้องๆนะว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียนเวลาไหนทำงานเวลาไหนน้องๆจัดเวลาแบ่งเหมาะสมให้ดีแล้วก็อ่านหนังสือนะครับเพราะมีเมื่อเวลาเนี่ยเราต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในการอ่านหนังสือนะครับเมื่อเวลาเราก็ไปทำงานถ้าเราแบ่งเวลาได้ดีเนี่ยเราก็จะสามารถเรียนจบได้เหมือนกับคนที่แบบเขาเรียนอย่างเดียวนะครับผม
ใช่
ว้าวเป็นคำถามแล้วก็คำตอบที่ดีมากเลยนะครับเรามาพบกับคำถามต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ว้าว พี่ได้คัดคำถามมาอีกคำถามหนึ่งซึ่งมันฮิตไม่แพ้คำถามที่ผ่านมาเลยค่ะ
มีน้องๆนะครับถามเข้ามาว่าเรียนนิติรามยากไหมก็คือเป็นคำถามที่เด่นมากเลยนะครับพี่ทิวพี่แอม
ใช่ครับ
ตอบตรงๆเลยก็คือว่าไม่ยากนะครับแล้วก็จะมีความยากง่ายนั้นก็คือขึ้นอยู่กับตัวน้องแต่ละคนแล้วก็ขึ้นอยู่กับวิชานั้นๆด้วยนะครับแล้วก็สำหรับพี่ทิวนะครับเป็นไงบ้างเรียนรามเนี่ยเรียนยากไหม
อ่า สำหรับพี่ก็คือคำถามที่ว่าเรียนรามเรียนยากไหมเหรอก็สำหรับพี่ก็คือตอบว่าไม่ยากนะครับก็คือถ้าน้องๆเนี่ยเรียนแล้วก็เข้าเรียนแล้วก็แบบอ่านหนังสือไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ฝึกทำฝึกท่องประมวลอะไรบ่อยๆเนี่ยก็คือไม่ยากครับมันอยู่ที่ใจของน้องๆครับว่าใจของน้องๆเนี่ยอยากเป็นอาชีพในฝันเนี่ยมากแค่ไหนใจของน้องนำไปทางไหนใจของน้องนำไปทำสิ่งนี้ถ้าใจของน้องนำไปทำสิ่งนี้สิ่งที่ชอบการเรียนจริงๆอ่ะน้องๆจะทำได้ครับมันไม่ยากแน่นอนครับ
ใช่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะแล้วคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือ เรียนรามเนี่ยที่เห็นว่าไม่ได้ยากเนี่ยมันอ่านหนังสือเยอะไหมคะพี่ทิว
อืมอ่านหนังสือเยอะไหมเหรอคำตอบง่ายๆเลยเนาะก็อ่านเยอะครับผมเพราะว่าถ้าเราจะสอบได้เนี่ยเราต้องอ่านเยอะอ่านให้ครอบคลุมแล้วก็ฝึกทำฝึกเขียนไม่ใช่ว่าเราเนี่ยอ่านอย่างเดียวนะครับเราต้องฝึกเขียนด้วยนะครับบางทีอ่านไปอย่างเดียวเนี่ยเราแบบพอไปจริงๆอ่ะเรามือเราไม่ไปนะครับแบบเขียนไม่ได้เราต้องฝึกเขียนอะไรบ่อยๆประมาณนี้ครับแล้วสำหรับพี่โอ๊ตล่ะครับ
สำหรับพี่นะครับอ่านหนังสือเยอะไหมก็คำตอบเดียวกับพี่ทิวเลยนะครับก็คือเยอะนะครับแต่ว่าเยอะในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราอ่านแบบไม่พักผ่อนเลยนะครับเราก็มีช่วงเวลาพักผ่อนของเราบ้างนะครับมีเวลาแบบอ่านหนังสือบ้างทำกิจกรรมบ้างโดยเฉพาะกิจกรรมของพวกพี่น่ะเด็ดมากๆเลยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นการติวการสอนหรือว่าการทำกิจกรรมเพื่อสังคมใช่ไหมครับพี่
ใช่
ใช่
แอมพี่ทิว
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือค่ายอาสาพัฒนาชนบทของเรานั่นเองนะครับก็คือหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งนะครับผม
ใช่แล้ว
เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับความรู้ที่พวกพี่ๆนำมาฝากกันในวันนี้นะครับและก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับพี่ทิวพี่แอมเรามากล่าวอะไรให้กับน้องๆก่อนดีกว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเฮ้ยจะเรียนคณะนิติศาสตร์หรือเปล่าเพราะจะเป็นเพราะความกลัวหรือว่าความกังวลเริ่มจากพี่ทิวเลยครับ
โอเคนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจที่จะมาเรียนนิติศาสตร์ที่มรามคำแหงของเรานะครับก็พี่นะอยากให้น้องตัดสินใจที่ว่ามาเรียนเลยเพราะว่าน้องๆเนี่ยจะไม่เรียนอย่างโดดเดี่ยวแน่นอนครับเพราะว่า มีพวกพี่ๆ PALUNGJAI นะครับคอยให้คำปรึกษากับน้องๆด้วยนะครับน้องๆจะมาเรียนเนี่ยน้องๆไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยจะเรียนดีหรือไม่ดีนะพวกพี่มีพวกพี่ให้กำลังใจแล้วก็
ว้าว
ช่วยติวให้กับน้องๆให้คำปรึกษาน้องตลอดโดยทั้งมี
ใช่แล้วนะครับ
น้องจอนนี่สุดน่ารักของเรานะครับที่จะให้กำลังใจของน้องๆหกสี่ที่จะเข้ามาด้วยนะครับใช่ไหมครับจอนนี่ใช่แล้วสำหรับพี่ๆหกสี่ที่จะมาเรียนนะครับ ก็มีพวกพี่กลุ่มพลังใจให้ช่วยคอยช่วยติวอยู่แล้วครับน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับ
อ่าใช่แล้วนะครับต่อไปเชิญพี่แอมเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะมารามนี่ไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่คิดนะคะก็คือจะมีพวกพี่เนี่ยคอยไปทักน้องๆหรือว่าคอยยืนแบบต้อนรับน้องวันที่มาสมัครค่ะก็คือจะเจอพวกพี่หรือว่าจะเจอคนอื่นๆอีกนะคะซึ่งมารามมันไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่คิดค่ะ
ใช่แล้วนะครับจะไม่โดดเดี่ยวและไม่เดียวดายนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนใช่ไหมครับพี่ทิวพี่แอมที่ยัง
ใช่แล้วครับ
ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนคณะนี้หรือเปล่าก็พี่ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับก็คือเข้ามาเป็นเด็กนิติรามด้วยกันนะครับแล้วก็รามเนี่ยเรียนไม่ยากอย่างที่คิดนะครับโดยเฉพาะคณะนิติศาสตร์นะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันเราก็ขอกล่าวคำว่า
ใช่แล้วครับ
สวัสดีครับไว้เจอกันนะครับเปิดเทอม
สวัสดีค่ะ